เจริญพรญาติโยม พิธีสืบดวงชะตาหลวงเนี่ยเป็นกรรมพิธีตั้งแต่โบราณโบราณ ถ้าเรานับกันก็น่าจะหลายร้อยปีมาแล้ว ส่วนมากก็จะ มีทางล้านนา สืบชะตาหลวงนี้คนล้านนาถือว่าเป็นพิธีมงคลอย่างยิ่งก็คือการสืบหรือต่อดวงชะตานั่นเอง ในพิธีกรรมสืบชะตานี้ ก็จะต้องมีเขาเรียกว่าซุ้มดวงชะตาโดยประกอบด้วย ไม้มงคล นะสามเล่มใหญ่คือตั้งเป็นซุ้ม แล้วก็มีไม้บริวาร ร้อยแปดโดยประมาณ บางทีก็เท่าอายุของบุคคลที่สืบแล้วก็มี ทางเหนือวัดต้นอ้อยต้นกล้วยหน่ออ้อยหน่อหมาก มีขัน มีบริขารเช่น เสื่อใหม่หมอนใหม่ ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าเป็น ชุด ที่ใช้ในวิธีกรรมสืบดวงชะตา มีด้ายประทีปสีสาย หรือเทียนสืบชะตานั่นเองคนทางเหนือถือว่าในวันสำคัญเช่นวันขึ้นปีใหม่ล้านนาก็ดีหรือขึ้นบ้านใหม่เปิดอาคารร้านค้า ใหม่ก็ดี หรือครบรอบนะไม่ว่าจะเกิดครบรอบหกสิบปีห้าสิบปีหรือในกรณีพิเศษก็จะนิมนต์พระสงฆ์การสืบชะตาหลวงมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าสืบชะตาใหญ่สืบชะตาใหญ่นี้มักจะนิมนต์พระเก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์หลังจากเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วก็จะแสดงธรรม เรียกว่าธรรมสาราวิจารณสูตรเป็นธรรมสืบมาจากการใช้ในพิธีกรรมสืบดวงชะตาอีกวิธีหนึ่งก็คือสืบชะตาหลวงเหมือนกันแต่นิมนต์พระครูบาอาจารย์หนึ่งรูปก็ได้ นะสมัยก่อนนี้ก็นิมนต์โดยสะดวกก็คือนิมนต์หนึ่งรูปครูบาอาจารย์ท่านก็จะ เจริญพระพุทธมนต์นะประกอบพิธีสืบดวงชะตาให้พร้อมด้วยแสดงธรรมก็เรียกว่าสาราวิจารณสูตร แล้วก็พระพรมน้ำพระพุทธมนต์ถือว่าพิธีกรรมในการสืบดวงชะตานี้เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีกรรมตั้งแต่โบราณโบราณสืบทอดมาจนเป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนาสืบมาถึงทุกวันนี้เจริญพร
ครับผม